สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผม วันนี้นะผมนะผมก็มีกิจกรรมใหม่เว้ยคือแบบ วันที่ยี่สิบหกยี่อ่าประมาณยี่สิบหกยี่สิบเก้าเนี่ยผมมันจะมีกิจกรรมเข้ามาเว้ยอ่าทุกคนกดไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่กิจกรรมนะผมก็เลื่อนลงมาประมาณนี้นะผมก็มาอ่านรายละเอียดกันได้นะผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมนะ นะตรงไหนมาเดี๋ยวนะ ผมหาก่อนอ่าอันนี้นะผมคราฟ ครับแดนอะไรเนี่ยอ่า เขาเรียกว่าอ่านว่าอะไรวะ เออครับ แลนแดนของฟรีนะผมกิจกรรมนี้รับของฟรีนะน้องๆแบบไม่ต้องแบบเติมเงินอะไรประมาณนี้นะนี่น้องๆก็จะเล่นครบครบไอเทม อ่าหนึ่งก็จะอ่าเริ่มตั้งแต่วันที่อ่าสิบเก้านะผม อ่าพศสองห้าสี่หกนะผมหลังอัปเดตอ่านี่มันก็จะเขียนบอกประมาณนี้นะผม อ่าอันที่สองก็เป็นเล่นครบครบไอเทมวันที่ยี่สิบสี่ก็แจกนะผมนะสามสิบเอ็ดนะผม แล้วก็วันหยุดแจกฉุกเฉินไอเทมนี้ครับผมบัตรสร้างห้องนะผมนะนี่เอาไว้แบบหนึ่งหนึ่งกันได้นะผมแต่ว่าเสียดาย มันแบบปรับอันไม่ได้นะผมนะก็ลองมารับกันได้นะครับผมนะนี่แล้วก็ จุดอ่าวันหยุดแจกอ่า อะไรนะแจกชุดไอเทมนะครับผมนะนี่ ก็เข้ามาเล่นในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบเอ็ดด้วยนะครับผมใครที่อยากรับของฟรีนะครับอืม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ เดี๋ยวขอเน็ตช้าหน่อยนิดนึงนะผม เน็ตช้าหน่อยนิดนึง <laughs> อ่ะ ไอ้นี่ก็มาใหม่นะเป็นกิจกรรมรับเคียวนั่นเองนะครับผม นี่ก็จะมีเคียวมีอะไรเยอะแยะนะผม เป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบอ่า อ่ามืดอะไรประมาณนี้นะผมนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตลาดมืดเออนั่นแหละนะครับผม มีมีเยอะมากนะผมของถูกๆเลยทีเดียวนะผมนะ อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่า ถ้าน้องๆไม่อยากพลาดกิจกรรมแบบเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับผมทุกคน